สวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้เป็นเครือข่ายของ AIS นะครับ วันนี้นะครับมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในตัวต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยก็คือ สี่พันสองร้อย เกือบ แปดสิบ แล้วนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึง สี่พันสามร้อย แล้ว ฝากกดติดตามให้ถึง สี่พันสามร้อย ด้วยนะครับผม เป้าหมายของ เรานะครับก็คือ ห้าพัน Subscribe ก่อนสิ้นปีนะครับผม ก่อนจบปี สองพันยี่สิบห้า นะ โอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับ และสองนะครับ แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและก็ เงื่อนไขของรหัสเน็ตแล้วก็ซิมด้วยนะครับ ว่าตรงตามกันหรือเปล่านะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเฟซไลน์ไม่จำกัดนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับเฟซไลน์ไม่จำกัดใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่สองครับผม ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจัน สามสามห้าสี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามสามห้าสี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่สามครับผม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ ดอกจัน เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับห้ากิกนะครับผมใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม ดอกจัน เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะ โอเคครับ ตัวที่สี่นะครับผม ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจัน สามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้ากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจัน สามสี่ศูนย์สี่ สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสี่กิกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามสี่ศูนย์สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สี่กิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับไปกันต่อที่ตัวที่หกนะครับสำหรับตัวที่หกนะครับผมดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามหนึ่งสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามหนึ่งสามสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้สามร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่เจ็ดนะครับผมกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับยี่สิบห้าจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันสองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ยี่สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ ไปกันที่ตัวที่แปดตัวสุดท้ายนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสองกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สองกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีทั้งหมดแปดตัวก็จบลงไปแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับผมนะอย่างที่บอกนะครับผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็แนะนำว่า ให้ใช้ซิมสำรองซิมสองอะไรประมาณนี้นะครับที่ไม่ใช่ซิมหลักนะครับผม แล้วก็ไม่ควรเป็นตัวในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับอยากได้เครือข่ายไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอยากได้ TrueMove กดหนึ่งอยากได้ ดี แท็ก กดสองและอยากได้ เอ ไอ เอส กดสามกดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมทำให้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ